สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่เนยค่ะ เรามารู้สึกสบายๆเนาะบรรยากาศในนี้ที่ไหนคะเนี่ยพี่เนย
ค่ะ บริษัทโตออโต้คาร์ค่ะ
แต่ถามนิดนึง ถ้าเกิดพูดถึงโตโยต้าคาร์ค่ะ จะต้องนึกถึงอะไรคะพี่เนย
ก็เป็นรถยนต์มือสองที่สภาพดีค่ะ
ค่ะ
สามารถตรวจสอบได้ ถ้าลูกค้าคนไหนนี่มาดูรถแล้วไม่มั่นใจในสภาพรถของเราก็สามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้ตามสบายเลยค่ะ
ตามสบายเลย ต้องบอกว่า
เราไม่ขัดข้องเลย
ไม่ขัดข้องเลยทีนี้พูดถึงรถสวย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเอารถสวยมาเปรียบเทียบกัน
ค่ะ
ทำไมโตโยต้าคาร์ถึงได้ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งว่าต้องสวยที่สุดอะคะ
ก็คือยังไงดีอะคะ ก็คือเราทำมานานแล้วอะค่ะ
ค่ะ
รถไมล์น้อย วิ่งน้อย
ค่ะ
แล้วก็สภาพดี ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักขึ้นมา ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหนักๆนี่คือเราไม่เอาอยู่แล้วค่ะแล้วค่อนค่อนข้างจะคัดเลือกส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นรถแบบปีใหม่ๆค่ะ
โหพูดจริงๆค่ะ อ่า
เก่าๆไม่ค่อยมีสภาพก็เลยจะดี
ไม่ค่อยมี
ถ้าเกิดลูกค้าที่มาดูแล้วแบบว่าไม่มั่นใจนะคะ ก็จะขอเอาไปตรวจสอบก่อนได้ไหม
ค่ะ
ขอไปเช็คศูนย์ก่อนได้ไหม ค่อยตัดสินใจ เราก็ยินดีค่ะ
ยินดีเลยและจริงบ่ริการนะคะพี่เนย
ใช
แตกต่างจากศูนย์เต็นท์อื่นยังไงบ้างคะ
ก็ของเรามีบริการหลังการขายนะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลย ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไร สามารถกลับมาหาเราได้ทุกวัน
ทุกวันไม่มีปิดเลยและศูนย์โตโยต้าคาร์เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีในเรื่องของการออกสื่อโฆษณาเยอะมาก
ทุกวันเลยค่ะ เยอะค่ะ
ที่ไหนบ้างยกตัวอย่างไหมคะ
ก็มีอย่างเช่นมีหนังสือรถวันนี้นะคะ แล้วก็มีเว็บวันทูคาไทยคาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เข้าไปดูได้
สามารถ search ได้เลย
ได้เลย
แล้วก็สามารถที่จะดูได้เขาเรียกว่ารายละเอียดรถ
ใช่ค่ะ สมมุติว่าลูกค้าสนใจรถคันไหนขึ้นมาปุ๊บโทรได้ตลอดเวลา
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่เนยในงาน
อ๋อ กิจกรรมในงานของเราก็จะมีพวก เอ็ม ซี นะคะ
อ่า
พริตตี้สาวสวยมีแดนเซอร์มาโชว์แบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ให้เราดู
อ่าค่ะ และที่สำคัญพุงกางด้วย
ค่ะ อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็มีเกมให้เล่นตลอดทั้งวัน คือมานี่ไม่มีไม่มีเหงาไม่มีเบื่อค่ะ
เอาง่ายๆโตโยต้าคาร์เปิดกี่โมงคะ
เปิดเก้าโมงเช้าค่ะ
เก้าโมงเช้ามาทานข้าวตั้งแต่ข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเที่ยงข้าวเย็น
ค่ะ
แล้วก็ดูรถไปได้ตลอดทั้งวันนี่เรื่องจริง
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือปกติของเราจะเปิดเก้าโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่มนะคะ
เรื่องจริง
แต่ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยที่จะมาดูรถโทรมาแล้วแบบว่าเออจะมาสักทุ่มครึ่งสองทุ่มเราก็รอค่ะ
ค่ะ เราก็นั่งรอกันเป็นทีมงานเลย
รอค่ะถ้าลูก
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะคะ
ถ้าลูกค้าจะมานะคะ เราก็รอค่ะ
นั่งรอเลยพี่เนยนั่งรอไหมคะ
รอค่ะ รอให้ลูกค้ามาดูรถค่ะ
และที่สำคัญเขาว่ากันว่าอย่างนี้ค่ะ ผู้บริหารที่นี่นอกจากพี่เนยแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีคุณโตด้วยใจดีจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใจดีค่ะ
อันนี้ confirm
ค่ะ
confirm หน้าคุณหน้าพี่เนย confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
<laughs> อันนี้ confirm เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถนะคะ มาสอบถามพี่เนยได้หรือว่าเป็นจะเป็นคุณโตโต้คาร์ก็ได้
ได้ค่ะ
นะพี่เนยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
แหมลูกค้าก็เยอะขนาดนี้นะคะ พี่เนยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้านิดนึงค่ะ เกี่ยวกับโตโต้คาร์แล้วก็รถมือสองเกรด เอ ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพดีตรวจสอบได้ บริการดีเยี่ยมนะคะ บริการหลังการขายเราก็มีนะคะ ก็สามารถมาดูรถของเราได้ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์เส้นกาญจนาภิเษกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ